พระพุทธชินราชวันวิสาขบารมี พระอรหันต์แห่งเมืองสิงห์หลวงปู่บุดดาถาวโร รุ่นนี้จะเป็นรุ่น วันวิสาขบารมีนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยพระอรหันต์แห่งเมืองสิงห์หลวงปู่บุดดาถาวโรนะครับอันนี้มีความงดงามทางวิจิตร มากเลยนะครับ นี่ครับ วันวิสาขะเนี่ยรุ่นนี้รุ่นนิยมเลยนะครับ องค์หน้าหน้าพระลงทองนะครับเนี่ยลงทองเดิมจากวัด นะครับ